สวัสดีคุณคุณที่รักทุกท่านค่ะ บัวมุทิตา สวัสดียุคของการตื่นรู้ ณ เวลานี้ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ และการตื่นรู้จะลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ สิ่งสำคัญในเวลานี้คือเราต้องกลับเข้าหาตัวเอง และรู้จักตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้นด้วยเช่นกัน เราคือจิตเป็นธาตุต้นกำเนิด ธาตุบริสุทธิ์ เรามาอาศัยโรงเรียนโลกนี้ในการเรียนรู้ ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ของตัวเราเอง เสี้ยววินาทีแรกที่เราปฐมนิเทศณโรงเรียนโลก เครื่องมือที่เราได้ในวันในวันเข้าปฐมนิเทศคือ จิตอัตตาหรือจิตสังขารค่ะ ส่วนชุดเครื่องแบบในโรงเรียนโลกเนี่ยที่เขามีให้เราคือกายมนุษย์ รูปกายมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ หรืออธิบายอีกนัยยะหนึ่งนะคะ เราคือจิตธาตุรู้ วิญญาณเป็นตัวรับรู้ เรียกนามธาตุ ความรู้สึกนึกคิดอาการรู้ต่างๆเนี่ยแหละค่ะ เรียกว่านามธาตุ และร่างกายเนี้ย กายหนาแน่นเนี้ย เป็นตัวแสดง เป็นตัวฉายภาพทุกอย่างออกมา ให้เราได้เห็น อันนี้เรียกว่ารูปธาตุนะคะ ความหนาแน่นต่างๆ ที่หยิบจับต้องได้นั่นแหละค่ะ แบบหนาแน่นสุดๆละ เรียกว่ารูป พระพุทธเจ้าบอกว่ารูปไม่ใช่เรา นามไม่ใช่เรา ทั้งหมดทั้งมวลเป็นอนัตตา คือไม่มีตัวตนอยู่จริง จิตใช้กายและวิญญาณ เป็นเครื่องมือเรียนรู้ในห้องทดลองโลก เราใช้รูปและก็นามเนี่ยแหละค่ะ ในการเรียนรู้ธรรมชาติของตัวเราเอง ฉะนั้นเราอยู่ในโลกที่หลากมิติมากๆ ระบบโลกในการสื่อสารเนี้ย สมมติให้ว่านี่คือบัวมุทิตา แล้วใส่ชุดร่างกายแบบนี้แหละค่ะ ที่เห็นอยู่เนี่ย นานๆแวบๆมาพูดพูดพูดทีแล้วก็หายไป เดี๋ยวบัวจะอุปมาอุปไมยเรื่องนี้นะคะ สมมติว่าบัวเป็นแมลง บินมาเจอดอกส้ม สมมติให้คุณคุณที่รักเป็นดอกส้มให้บัวหน่อยนะ แมลงบินเข้าไปดอมดมชื่นชม เกสรดอกส้ม แค่นั้นล่ะค่ะ แล้วผลส้มมายังไงก็ไม่รู้ มันมาเองตามธรรมชาติของมัน แมลงก็เป็นธรรมชาติเป็นความจริงของแมลง ดอกส้มก็เป็นธรรมชาติ เป็นความจริงของดอกส้ม ทั้งสองเป็นธรรมชาติ อยู่ทำงานบนสัจธาตุของตัวพวกเขาเอง แต่ได้ผลส้มออกมา และเมื่อเรารู้ธรรมชาติของตัวเราจริงๆแล้ว การอยู่กับโลกแบบไม่ติดโรค ก็ไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมคะ แล้วคนที่ติดโรคล่ะ ก็เพราะพวกเขายังมีตัวตน เข้าไปแทรกแซง เข้าไปรับในสิ่งต่างๆ เข้าไปยึดมั่นถือมั่น เข้าไปยึดติด สิ่งเหล่านี้เป็นตัวแทรกแซงธรรมชาติของตัวเราทั้งหมด การมีตัวตนก็เพราะว่ายังไม่รู้จักธรรมชาติของตัวเอง ไหลไปสุข ไหลไปทุกข์ ไหลไปปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิต ไหลไปกับคำชม เอาจมไปกับคำด่า พอโดนด่าก็เหี่ยวฟอ พอถูกชื่นชมหน่อยหัวใจก็พองโต เลยไม่อยู่ตรงกลาง ไม่เป็นธรรมชาติของตัวเอง เพราะจะพยายามที่จะทำทำทำเพื่อที่จะได้คำชมได้การยอมรับอยู่ตลอดเวลา เลยไม่รู้เลยแล้วตกลงตัวเราจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหน เขาชมแบบนั้นเราก็พยายามที่จะทำ แบบนั้นเพื่อที่จะได้รับคำชื่นชมมากขึ้นมากขึ้น ได้รับการยอมรับมากขึ้นมากขึ้น สุดท้ายแล้ว ธรรมชาติของตัวเองเลยไม่รู้เลยค่ะ เรากลายเป็นตัวก๊อปปี้ในสิ่งที่คนอื่นเขาบอกว่าแบบเนี้ยมันจะดี กลายเป็นร่างโคลนเลยทีนี้ กลายเป็นโคลนนิ่งของคนอื่นที่เขาระบุว่าควรจะเป็นแบบนั้น สังคมบอกว่าควรจะเป็นแบบนี้ เนี่ยแหละค่ะมนุษย์โคลนนิ่ง ที่ไม่ได้เป็นตัวตนของตัวเองจริงๆเลย ไม่เป็นธรรมชาติของตัวเองจริงๆ แต่เป็นโคลนนิ่งของระบบที่สังคมสร้างขึ้น เราคือโคลนนิ่งหรือว่าเราเป็นธรรมชาติของตัวเราเอง อันนี้พิจารณาตัวเองนะคะ หลงไปกับสมมุติ หลงไปกับนามธาตุ หลงไปขนาดไหนมันก็จะปรากฏออกมาจะเป็นรูปธาตุ นั่นแหละนามก่อรูป ยึดอะไรไว้โรคภัยไข้เจ็บก็ตามมาค่ะ คำว่าตายน้ำตื้นของศิษย์พี่ใหญ่จึงเข้าไปในจิตของบัวมากๆเลยค่ะ สั่นสะเทือนมากเลย ลึกซึ้งมาก แอดไปที่ปัญญาเก้านะคะ ให้แอดมินแนะนำช่องทาง เอ่อ ที่ลองฟังธรรมของศิษย์พี่หลายๆท่านดูค่ะ นอกจากธรรมะพระอาจารย์ที่แบบว่าสร้างอนุสาสนีปาฏิหาริย์แล้ว ธรรมะของพี่ๆในกลุ่มก็แบบเด็ดเหมือนกันแต่ละคนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ลองแอดไปที่ปัญญาเก้าแล้วก็ลองถามแอดมินดูค่ะ อยากฟัง เอ่อ ธรรมของลูกศิษย์ของพระอาจารย์บ้าง มีหลายท่านออกมาพูดเยอะมากแล้ว ลองไปฟังกันดูค่ะ มันจะได้ เราจะได้แบบหลายๆแง่มุม ฟังเป็นแนวทาง ไม่ได้ฟังให้ยึด ฟังแล้วหนักแล้วอย่าฟัง ทางเป็น ฟังแล้วเป็นโรคอย่าฟัง ฟังแล้วหมดโลกอะฟังค่ะ ทุกคนเป็นฆราวาสที่น่ากราบไหว้จริงๆค่ะ เรามาถึงยุคที่การบรรลุธรรมเนี่ยง่ายมากๆแล้ว พระอาจารย์ธีระพระได้นาม ท่านเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ มาสู่ชาวโลกในยุคนี้แล้วค่ะ ไม่ต้องไปปฏิบัติหรืออะไรที่ไหนเลย แค่เปิดใจฟังธรรม ทุกสายเชื้อชาติศาสนา คนแก่พิการติดเตียงยังไงก็ฟังบรรลุกันมาแล้วค่ะ และทุกดวงจิตเป็นธาตุบริสุทธิ์เหมือนกันหมด เป็นหนึ่งเดียวกันทั่วทั้งจักรวาลเนี้ย บัวปฏิบัติมาแบกมากว่าจะทิ้งกับความเคยชินเก่าๆลงได้ เมื่อก่อนมุ่งมั่นค่ะ เอาจริงเอาจังมาก สวดมนต์เช้า สองชั่วโมง เย็น สองชั่วโมง นั่งสมาธิ สามรอบ รอบละหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ทำแบบนี้ค่ะ เวลานอนหลับนะ เข้าฌานหลับค่ะ ไม่หลับธรรมดา ดิ่งลึกเข้าไปในห้องฌานเลยค่ะ ทับอยู่ในความโง่แบบนั้นน่ะ ขึ้นเขาเข้าป่า ปฏิบัติมาแบบนี้สิบกว่าปีแล้วค่ะ อะไรที่ว่าน่ากลัวนะ มาเลยชอบ จะไปทดสอบความกลัวของตัวเอง จะไปดูความกลัว ดีไม่ตายเสียชาติเกิดไปอีกชาติ อัตตาตัวตนหนาทึบเลยค่ะ กูรู้กูเจ๋ง มองย้อนกลับไปแล้วโอ๊ยขำ แล้วขำตัวเองสงสารตัวเองโอ๊ยมันโง่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ โง่ได้แบบสะใจมากเอางี้ดีกว่า มองย้อนกลับไปก็ขำตัวเองค่ะที่เอาตัวตนไปปฏิบัติได้ขนาดนั้น รอดล้มรอดตายมาได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราผ่านมานั้นก็คือเครื่องมือให้เราได้เรียนรู้ค่ะ ความผิดพลาดของตัวเราเองเท่านั้นเอง ทุกคนมีเครื่องมือที่จะต้องใช้อยู่ที่ว่า ใช้ในแบบลักษณะไหน ก่อนที่เราจะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เราผ่านการทดสอบทดลองมามากมายนะคะ ชีวิตนี้ หลังจากการใช้เครื่องมือเหล่านั้น แล้วก็ผ่านบททดสอบเหล่านั้นมาได้ แค่ฟังธรรมของพระอาจารย์ธีรภาไร้นาม จริงๆนะคะ เราทำมาสิบกว่าปีนั้นนะ เอาเงินไปแลก ทานต้องเต็ม ศีลต้องเต็ม ภาวนาต้องเต็ม ไม่รู้แบบไหนคือเต็ม แต่ทำไว้ก่อนค่ะ ก็มีคนแบบพวกเราๆเนี่ยแหละค่ะ เยอะแยะมากมายเลย จึงมีช่องพ้นทุกข์ได้พอรู้ ที่ถ่ายทอดเสียงธรรมะของพระอาจารย์มาสู่พวกเรา จริงๆพวกเราเต็มแล้วก็สมบูรณ์อยู่แล้วด้วย มาเยอะหรือว่าปฏิบัติมาเยอะมากแค่ไหน ฟังค่ะ บอกได้เท่านี้จริงๆ พอได้รู้แล้ว เราไม่ใช่รูปนาม การใช้ชีวิตก็เป็นปกติ ตามธรรมชาติของเราจริงๆ เหมือนแมลง แล้วก็เกสรของดอกส้มนั่นแหละค่ะ ทุกๆคนทุกสรรพชีวิต ก็คือธาตุบริสุทธิ์ และก็เป็นหนึ่งเดียวกันหมด ทั้งหมดทั้งมวลเป็นหนึ่งเดียวกันหมด สันติภาพก็เกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันต้องเกิดขึ้นกับตัวเราเองให้ได้ก่อน จะเห็นได้จริงๆว่ารูปก็ไม่ใช่เรา นามไม่ใช่เราจริงๆ ศาสนา อายุ เชื้อชาติ ประเทศ ลัทธิความเชื่อ ดูสิคะสิ่งที่มันแยกเราออกจากกัน แล้วก็ทะเลาะกัน เขาแยกกันเพราะอะไรล่ะคะ ก็เพราะเรื่องของการปกครองใช่ไหม แต่พอผู้ปกครองเริ่มบ้าอำนาจ มันก็เลยเกิดอะไรอย่างที่เรารู้ๆกันเนี่ยแหละค่ะ คนตื่น ผู้คนคนที่จะตื่นขึ้น เพราะว่าทุกคนเริ่มเบื่อหน่ายกับสิ่งขัดแย้งพวกนี้แล้ว มนุษย์ปุถุชนอย่างพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ควรที่จะตื่นรู้อยู่ในตัวเองให้ได้แล้ว รู้ว่าโลกคนเหล่านั้นเขากำลังเล่นอะไรกันทำอะไรกัน เราจะได้ไม่ต้องไปเป็นทาสของโลก ทำให้ใช้ชีวิตเหนือโลกได้ อยู่กับโลกแบบไม่ติดโลกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรารู้ทันมัน พอผู้คนตื่นรู้อยู่แต่ภายในตัวเองมากขึ้น เห็นความจริงเข้าใจอะไรได้ลึกซึ้งมากขึ้น โลกก็จะมีแต่ความรัก ความสามัคคี พึ่งพาอาศัย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ไม่แข่งแย่งชิงดีกัน การแข่งแย่งชิงดีมันก็จะน้อยลง ความปรองดองสงบสันติ พึ่งพาอาศัยไร้พรมแดนจริงๆ พร้อมที่จะอยู่บนโลกที่ไร้พรมแดนกันจริงๆไหมคะ การตื่นรู้อยู่แต่ภายใน การไม่สอดส่ายออกไปภายนอก พลังทั้งหมดก็อยู่ในตัวเรา เป็นผู้สร้างผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเอง เช่น ความเข้าใจอยู่ตอนนี้ ความเข้าใจมันอยู่เบื้องหลังคำพูดที่บัวพูดใช่ไหมคะ เข้าใจอะไรก็ไม่รู้ แต่เข้าใจแล้ว นั่นแหละแค่นี้ก็จบ ไม่มีอะไรให้ต้องจำ ไม่ยึดไม่ถือครอง แค่รู้ไม่แทรกแซงธรรมชาติ เราแค่เห็นแมลงที่ตอมเกสรดอกส้ม ระยะเวลาผ่านไประยะหนึ่ง เราได้กินส้ม ได้กินส้มที่ไร้เมล็ดซะด้วยสิ เป็นส้มเวอร์ชันใหม่ค่ะ นี่แหละค่ะการใช้เครื่องมือ แต่ไม่ได้เป็นทาสของเครื่องมือ พ้นจากทุกข์ขณะที่อยู่บนโลกแห่งความทุกข์ อยู่เหนือความทุกข์ได้ พลังแห่งแหล่งกำเนิด จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ จิตเดิมแท้เป็นความบริสุทธิ์ ที่ไร้ขอบเขต และเป็นจริงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่มีอยู่และเป็นนิรันดร์ หนึ่งเดียว สมบูรณ์แบบ ในทุกแง่ทุกมุมของตัวมันเอง กลับเข้าสู่ภายในค่ะที่รักทุกท่าน เราคือหนึ่งเดียวกัน จุดแสงภายในของตน ปลุกพลังของการมีอยู่และเป็นอยู่ ภายในตัวเราเอง แต่จิตอัตตาหรือจิตสังขารนะคะ ที่ปิดกั้นเราไว้ ทำให้เราเกิดความยึดมั่น สงสัย เอ๊ะ จะเป็นได้เหรอ เป็นจริงเหรอ จะเป็นได้ยังไง มันคือมายาที่แต่ละคนเชื่อคิดแล้วก็ปรุงแต่งมันขึ้นมา สร้างมันขึ้นมาเอง แล้วไปให้พลังกับสิ่งที่เราสร้าง ไปให้พลังกับสิ่งที่เราคิดจิตอัตตาของเรา โดยไม่ตระหนักเลยว่าเรากำลังสร้างเครื่องมือทำลายตัวเองทีละหน่อย วางยาตัวเองทีละนิดทีละนิดซะด้วย จะรู้ตัวอีกทีมันก็กลายเป็นพิษออกมาแล้ว โรคซึมเศร้า แพนิค โรคจิต หรืออะไรต่างๆนานา ที่เราเห็นทั่วไปอะค่ะ เราเข้ามาตื่นรู้เถอะ ยิ่งช่วงเวลาแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้มันกำลังเร่งให้พวกเราต้องกลับเข้าหาตัวเอง เนี่ยแหละค่ะ สถานการณ์มาเพื่อบีบบังคับ เพื่อเพื่อพวกเราทั้งนั้น พลังจากแหล่งกำเนิด ธาตุชีวิต ธรรมธาตุ ธาตุบริสุทธิ์ ไหลเวียนเคลื่อนผ่านเราอย่างต่อเนื่อง เชื่อมโยงเรากับทุกสรรพสิ่ง เมื่อเราเชื่อมโยงกับแก่นแท้ที่แท้จริงนั้นแล้ว ไม่มีอวิชชาใด ฉุดลาก ให้โยกไปไหลมาได้เลยค่ะ มันเป็นเช่นนั้น ไม่มีคำหวานใด ไม่มีคำยกยอใด ที่สามารถจะทำให้เราออกนอกตัวเองได้เลย เพราะเรารู้ตัวของเราอยู่แล้วว่า เราคือสิ่งใด ผู้คนมักเก็บเกี่ยวสิ่งที่ตนหว่าน ความจริงภายในฉายสู่ความจริงภายนอกเสมอ เก็บกุหลาบที่พุ่มกุหลาบ เก็บส้มที่ต้นส้ม เมื่อออกห่างจากแก่นแท้ ไหลไปกับมายา ผลส้มหรือกุหลาบนั้นมันก็จะไม่เป็นกุหลาบหรือส้มที่สมบูรณ์ เมื่อชีวิตเราส่งจิตออกนอกอยู่เสมอ ไหลไปกับมายาปรุงแต่งอยู่ตลอด ผลในชีวิตจึงไม่แปลกค่ะ ที่มันสะท้อนส่งผลต่อชีวิตของแต่ละบุคคล ความแตกแยกภายในตัวเอง มันสะท้อนความแตกแยกภายในตัวเราเอง ฉายสู่ภายนอกให้เราได้เห็น ผู้คนมักสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเอง เพื่อได้เรียนรู้แล้วก็จบ แต่จะรู้หรือเปล่า คิดได้หรือเปล่า เปิดใจหรือเปล่าในขณะที่พวกเราบอก หรือว่ามันเป็นกระจกใสหนาทึบที่ นั่นเพราะทุกคนคือผู้สร้าง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีจิตสำนึกของผู้สร้าง บัวจะเล่าอีกหนึ่งพุทธภาวะที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ฟังธรรมะของพระอาจารย์ธีรภาไร้นามนะคะ บัวจะมักเปิดธรรมของพระอาจารย์ทิ้งไว้ก่อนนอน คือจะนอนฟังแล้วก็หลับไปทุกวันนะคะ แล้วพอเช้าหนึ่งตื่นขึ้นรู้สึกตัวแล้วแหละว่าตัวเองตื่น แต่ก็ยังไม่ยอมตื่น จังหวะที่ตัวตื่น มีภาพฉายให้เห็นคือมีตัวเรายืนอยู่ที่ตรงสุดทางนะคะ ก็มีพระรูปหนึ่ง ผอมๆผิวเข้มๆ ชี้ให้หันไปดูแผ่นใหม่ที่ปูเสร็จแล้ว แผ่นใหม่ที่ปูเสร็จเหมือนแบบเป็น layer ที่แบบว่าทับซ้อนอีก layer หนึ่งอะค่ะ เหมือนเคลือบอ่ะเป็นลักษณะตาข่าย เป็นลักษณะตาข่ายที่กางออกครอบคลุมไปสุดลูกหูลูกตา แล้วก็เห็นเหล่าดวงจิตที่ตรึงพื้นที่เป็นหนึ่งแสง หนึ่งจุดในตาข่ายนั้น แล้วเชื่อมเชื่อมต่อต่อกันเป็นโมเลกุล ต่อต่อกันเป็นตาข่ายขยายออกขยายออก จากมุมบนที่เห็นแบบลึกลงไปอีก เห็นอีกชั้น layer หนึ่ง เป็นกายละเอียด กายแสง เหมือนภาพฉายโฮโลแกรมฉายให้เห็นการทำงานในระบบโลกอะค่ะ กายนี้ปลอดภัย ไม่ว่าจะจากโรคร้ายไวรัสหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่ระเบิดปรมาณูหรือว่าอะไรพวกเนี้ย กายเนี้ยจะปลอดภัยจากทุกๆอย่าง ไม่มีอะไรทำลายได้ เป็นเหมือนเสาแสงจะสื่อถึงจิตที่แบบตื่นเต็มที่ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งของตัวเองเต็มที่แล้วอะค่ะ ที่เชื่อมกับกายหยาบ เชื่อมโยงทำงานตามพื้นที่ตาราง ทางช่อง Key of Life แปดแปดแปด นะคะ บัวได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้ว่างานภาคพื้นดิน คือมีหน้าที่เฉพาะของสายอะค่ะ ที่จะอธิบายถึงเอ่อรื้อถอนแล้วก็ปูแผ่นนะคะ เหมือนกับต่อแสงลงไปตามพื้นที่มืดๆ แทรกซึมไปทุกๆอณูของเปลือกโลกเลยค่ะ อธิบายให้นึกภาพออกคือจะลักษณะแบบเป็นแสงที่แทรกซึมไปตามเปลือกโลก กระจายไปทั่วทางอนันต์แบบไร้ขอบเขตค่ะ พอจิตวิญญาณได้เห็นแล้วเขาต้องการแสงเขาก็จะเข้ามา แล้วก็ช่วยกันต่อแสง ให้สว่างขึ้น ลึกขึ้น ขยายออก จากมืดกลายเป็นแสงสว่าง จากแสงสว่างกลายเป็นความใสบริสุทธิ์ ระบบนี้มันครอบคลุมไปทั่วทั้งหมดแล้วค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วก็รื้อทุกสิ่งคืนสู่จุดเริ่มต้นของทั้งหมด จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกัน บัวก็ถึงบางอ้อว่าอ๋อการรื้อถอน ไม่ให้เหลือมันเป็นเช่นนี้เอง จริงๆแล้วรายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะค่ะ เราค่อยทยอยมาเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวคร่าวๆค่ะ Amazing การฟังธรรมในยุคพลังงานใหม่ ที่เล่ามาทั้งหมดก็ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ ให้ลองไปฟังธรรมะพระอาจารย์ธีระพาไลนามดูนะคะ หลากหลายช่องทางมาก แล้วก็ลูกศิษย์ก็มาช่วยกันแชร์ค่ะ พวกเรากำลังช่วยกันตะโกนบอกพี่น้องของเรา ถึงวิธีที่มันง่าย ง่ายซะจนยาก ง่ายซะจนยากกับการเปิดใจ พวกเราพยายามตะโกนบอกเท่าที่พวกเราจะทำได้ พี่น้องที่รักทุกท่านคะ ลองเปิดใจไปฟังดู แล้วมาแชร์กัน เป็นสักขีพยานด้วยตัวของเราเอง ฟังแก่นธรรมจริงๆ ธรรมที่บริสุทธิ์ไร้ตัวตน มันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ ธรรมมันเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ ไม่มีอะไรแตกแยกเลย ไปสัมผัสค่ะ มันเกิดขึ้นแล้ว ในยุคของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราไม่เริ่ม ใครจะเริ่มคะ มาเริ่มที่ตัวเรา เพื่อที่เราจะไปบอกกับคนที่เรารัก ถ้าเราไม่เปิดใจแล้ว ใครจะไปบอกกับผู้คนที่เรารัก ที่บ้านเรา ครอบครัวเรา พ่อแม่ลูกๆของเราล่ะคะ เราต้องเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษเราแล้วค่ะ ธรรมะฟรีๆ ฟังได้ที่พ้นทุกข์ได้เพราะรู้นะคะ แอดปัญญาเก้า ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่คนพิการติดเตียง เพศไหน ก็พ้นทุกข์ได้ แค่ฟังธรรม